โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม Catchannel Thailand นะฮะ วันนี้ผมจะมาบอกว่าผมจะ ทำคลิปหรือว่าลงน้อยนะฮะ แต่ เพราะผมเรียนออนไลน์อ่ะ เกือบทั้งวันนะ แต่ว่าไม่ทั้งวัน 8 โมงถึง 12 นะฮะ 8 โมงถึง 12 โมง ก็ถือว่านานอยู่นะฮะ 2 ชั่วโมงเนี่ย 3 ชั่วโมงนะฮะ ทีนี้ผมก็จะพยายามลงคลิปให้มากที่สุดนะฮะ มากที่สุดเลย ด้วยเวลาอันที่มันแบบมันจะน้อยหน่อยนะท่านผู้ชม ถ้าผมลงคลิปน้อย ถ้าผู้ชมจะเป็นยังไงบ้างครับ ผมจะพยายามลงทุกวันนะ ท่านผู้ชม ถ้าผมขาดไปวันไหนคือผมเรียน นะ ถ้าใครเรียนออนไลน์ก็คอมเมนต์บอกผมทีนะฮะ คาดว่าทุกคนน่าจะเรียนแหละ โอเคนะฮะ แต่ เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปเยอะๆเลยฮะ เดี๋ยวจะมีไลฟ์สดด้วยนะฮะ นี่ก็ ท่านผู้ชมอยากให้ผมทำยังไงฮะ ไลฟ์สดหรือว่า ไอ้นี่นะฮะ หรือว่าลงคลิป ปกตินะฮะ ลงคลิปปกติ หรือว่า จะให้ไม่ทำ ไม่เป็นไรนะฮะ ถ้าไม่ทำก็ ถ้าอยากให้ทำก็ได้นะฮะ สำหรับนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ แต่ก็จะมาบอก ให้ท่านผู้ชมรู้นะฮะ ก็แค่แบบ ยังไงอะท่านผู้ชมถ้า ผมห่างไปนานก็ ขอโทษนะฮะ ผมก็ไม่อยากไอ้นี่หรอกนะ แต่ว่า มันจำเป็นจริงๆอ่ะท่านผู้ชม เรียนออนไลน์แบบ ไม่หนักมากหรอก แต่ว่าก็นานอยู่ นะ บางทีก็ปวดขี้ปวดเยี่ยวนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ถ้าใครชอบหรือกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปออกมาให้เยอะๆเลยนะฮะ ทำเยอะๆเลย เท่าที่ผมจะทำได้อะนะท่านผู้ชม ตอนนี้บ๊ายบายเดี๋ยวไลฟ์สดนะ ตอนพรุ่งนี้นะฮะ แต่ตอนหลังตอนเรียนนะฮะ เจอกัน ตอนผมเรียนเสร็จนะฮะ ก็น่าจะ ไม่นานนะท่านผู้ชมผมสัญญาเลยนะ ผมจะทำตอนเช้าเลยนะ ดูไลฟ์สดกันตอนเช้าเลยนะฮะ ตอนนี้บ๊ายบาย